สวัสดีค่ะ หมอเมศรีคเนชานะคะ จากเพจคนเหนือดวงตรวจดวงฟรี 24 ชั่วโมง วันนี้นะ จะมาพยากรณ์ดวงการเงินรายสัปดาห์นะคะ การเงินรายสัปดาห์สัปดาห์นี้ก็คือวันที่ 2 พฤษภาถึงวันที่ 8 พฤษภา 2 ถึง 8 พฤษภานะคะ ดวงการเงินแต่ละราศีจะเป็นยังไงขอพรกันก่อนนะคะ โอมสกเนสายะนะมะหาขอความแม่นยำจงบังเกิด ขออนุญาตเจ้าดวงชะตา ช่วยเปิดทางให้ข้าพเจ้าได้เถิดขอ ชิน ลายซะยาวเลย อ่ะ มาดูกันดวงการเงินสัปดาห์นี้นะคะ แต่ละราศีเป็นยังไงนะคะ แต่ละราศีจะเป็นยังไงนะคะ เปิดไพ่2ใบนะจ๊ะ เปิดไพ่2ใบ มาขยี้กันเลยดีกว่านะคะ ยืมแม่หมอเคเนซี่ขยี้ดวงมา <laughs> เราจะเปิดทีเดียวเลยนะ เราจะเปิดทีเดียวเลยนะโอเค ไม่เปิดสด แล้วเดี๋ยวพยากรณ์ทีเดียวเลย การเงินสัปดาห์นี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ หรือจะไล่ทีละราศีเลยนะจ๊ะ สัปดาห์นี้ก็คือวันที่2ถึงวันที่8นะจ๊ะ โอเค ราศีเมษ คนที่เกิดในช่วงวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาปังจากอาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้การเงินคุณปังมาก คุณมีความรุ่งเรือง คุณมีความสำเร็จในเรื่องของเงิน และมีโชคลาภ มีความโชค โอ้ย โชคลาภได้เลย ปัง ปังด้วย ดีใจจังเลยอ่ะ ปังปุริเย่นะจ๊ะ ราศีเมษจ๋า ต่อไปราศีพฤษภนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนนะคะ การเงินไม่ดีเลย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปในทางที่ดีหรือ อาจมีเหตุให้ต้องใช้เงินนะคะ ใบนี้ช่วงนี้ต้องเก็บตัวเลย ภายในสัปดาห์นี้การเงินยังไม่ดีขึ้นนะคะ นะ ติดขัดนะบอกได้เลยนะคะ ของชาวราศีพฤษภ ต่อไปชาวราศีมิถุน คนที่เกิดในช่วงวันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมนะคะ การเงินอยู่แนวกลางๆนะคะ แต่อยากเสี่ยงอยากลองหรือว่าอยากลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะคะ นี่ใบนี้คืออยากลุ้นอยากลงทุนหรือแบบเหมือนปล่อยไปตามดวงอยากจะทำอะไรก็ทำแล้วแต่ฉันจะลงทุนก็ลงทุนจะขาดทุนยังไงก็ไม่สนใจขอให้มันเป็นไปตาม ดวง แต่จริงๆเลยมองว่าเฮ้ยใจเย็นถ้าคุณอยากลงทุนน่ะสัปดาห์นี้คุณลองศึกษาข้อมูลก่อนดีกว่าไหมจะได้ไม่สูญเสียเงินเยอะแต่ถามว่าหน้าไพ่เสียเงินไหมไม่ได้เสียนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้คุณปังนะคะ สู้คุณเก็บเงินไว้อยู่เฉยๆดีกว่านะคะ ต่อไปชาวราศี กรกฎใช่ชาวราศีกรกฎ สัปดาห์นี้ เขาเรียกว่ามีใครจะทำธุรกรรมอะไรก็มีโอกาสทำผ่านนะบอกได้เลยนะคะมีโอกาสทำผ่านมีโอกาสได้ เงิน กู้นะคะ ดีไหมดีมีผู้ใหญ่ช่วยนะคะอาจจะพ่ออาจจะลุงอาจจะเป็นพี่ชายที่คอยช่วยเหลือเราอยู่นะคะชาวราศีกรกฎ ต่อไป ชาวราศีสิงห์การเงินสัปดาห์นี้เป็นยังไง อ่ะการเงินสัปดาห์นี้ใบนี้เขาเรียกว่ากลัวความเขาเรียกว่าใช้เงินเป็นจะบอกว่ากลัวความเสี่ยงก็ได้นะหรือใช้เงินเป็น กลัวความเสี่ยงในที่นี้คือจะลงทุนทำอะไรก็ อยากลงทุนอะแต่ขอลงทุนนิดเดียวได้ไหมแล้วขอผลกำไรเยอะๆแล้วใบนี้เขาเรียกว่ามีการช่วยเหลือแบบลับหมายความว่าอาจจะมีคนอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินเราติดขัดไหมไม่ติดขัดหรอกใบนี้การใช้เงินเป็นตนีทีเหนียวนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์สัปดาห์นี้นะ ต่อไปชาวราศีกัน ราศีกันนะคะหน้าไพ่บอกถึง คดีความนะคะหนี้สินอาจจะมีการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินนะคะหรือถ้าใครลงทุนซื้อที่ซื้อบ้านหรือจะทำลงทุนอะไรมีโอกาสทำได้ทำสำเร็จนะภายในอาทิตย์นี้นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคืออย่างบางคนอาจจะเช่าร้านทำค้าขายก็เซ็นสัญญาก็ดูเอกสารดีๆมองได้สองแง่นะแง่คดีความ การถูกติดตามเรื่องหนี้สินนะคะอีกแง่หนึ่ง เช่าที่หรือซื้อที่หรือเช่าบ้านเปลี่ยนที่ใหม่อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ใบนี้คือเอกสารสัญญานะคะอันนี้คือเงินก้อนคือที่ดินนะคะเพราะฉะนั้นมันมองได้สองทางนะก็ถือว่าการเงินไม่ได้ติดขัดมากแต่อาจจะแบบว่าต้องระวังเรื่องการถูกติดตามหนี้สินอยู่นะจ๊ะต่อไปชาวราศีตุลราศีตุลจริงๆอะมองว่ามีโอกาสการเงินผ่านไปได้แต่รายจ่ายจุกรายจ่ายเยอะเหลือเกินอะบางครั้งเกิดความเครียดอะปัญหาเหมือนแบบวิเงินเหมือนมันจะติดขัดอะเหมือนมันจะไม่ไหลลื่นแต่มองว่าไหลลื่นได้แต่ว่ามันก็มีปัญหามีรายจ่ายเข้ามาเยอะนะคะแค่สัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวเองอะดูสินะอ่ะต่อไปราศีพิจิกพิจิกเนี่ยสายมูกันหน่อยถ้าอยากการเงินผ่านไปได้ด้วยดีต้องขอพรนะต้องขอพรนะคะนี่สายมูสำเร็จไหมผ่านได้ไหมผ่านไปได้นะคะติดขัดมากมายไหม ยังไม่ขนาดนั้นราศีพฤษภยังติดขัดกว่าซะอีกนะคะต่อไปชาวราศี ธนู คนที่เกิดในช่วงวันที่16ธันวาคมถึง15มกราคม ใบนี้ถือว่าดีแต่เป็นคนใจดีไงช่วยเหลือคนอื่นไงช่วยเหลือแล้วตัวเองก็เดือดร้อนไง เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังการช่วยเหลือโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะจ๊ะ ต่อไป ชาวราศีมกรชาวราศีมกรคนที่เกิดในช่วงวันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะใบนี้คือการ reset ตัวเองใหม่เลยที่ผ่านมาการเงินเราอาจจะมีปัญหาอาจจะติดขัดอาจจะแย่นะคะนี่คือการเริ่มต้นใหม่จบแล้วเรื่องร้ายๆเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะคะนี่คือคำกิมมิคของตัวไพ่เลยนะแล้วก็ส่วนใบนี้คือการเดินทางเดินทางแล้วมีชัยเดินทางแล้วประสบความสำเร็จนั่นหมายความว่าการเงินของคุณมัน reset แล้วคุณอาจจะโยกย้ายเปลี่ยนที่แล้วการเงินคุณจะดีขึ้นหรือเปล่าหรือเปลี่ยนงานการเงินคุณจะดีขึ้นไหมก็เป็นไปได้นะคะสำหรับชาวราศีมกรนะคะต่อไปชาวราศีกุมคนที่เกิดในช่วงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 12 มีนาคมนะใบนี้คือปล่อยวางนะคะ แง่หนึ่งวิบากกรรมที่เจอมาหนักๆจะเบาบางลงนะคะหมายความว่าอะไรหมายความว่าการเงินที่เราเคยผิดพลาดมาแล้วการเงินที่เราเคยมีปัญหามามันจะค่อยๆค่อยต้องใช้คำว่าค่อยๆนะค่อยๆดีขึ้นอีกหนึ่งแง่อีกแง่หนึ่ง ใบนี้คือการหมั่นทำบุญทำทาน หรือการปล่อยวางแบบไม่ยึดติด ด้วยตัวเราเงื่อนไขแยะเรื่องมากเรื่องการเงินยึดติด คือถ้าเกิดว่ามันเจอวิกฤตการเงินอะไรที่มันปล่อยได้ปล่อย อย่ายึดติด แต่เนี่ยยังยึด ใบนี้คือติดเงื่อนไขติดข้อแม้ของตัวเราเองมันเลยทำให้การเงินเรายังไม่ฟู นะคะ สุดท้ายราศีมีนนะคะราศีมีนเอ้าปังปุริเย่จ้าราศีมีนจริงๆมองการเงินมีโอกาสดีนะใบนี้คือความสำเร็จนะคะและก้าวหน้าและดีขึ้นแต่ ใบนี้คือไม่เปิดใจ ยังยึดติด บางสิ่งบางอย่างและไม่เปิดใจในเรื่องของการเงินอาจจะแบบว่าเหมือนแบบเฮ้ยมีคนแนะนำช่องทางการเงินที่ดีหรือเฮ้ยไปทำงานตรงนี้ไหมเผื่อมีรายได้เพิ่มขึ้นมาแล้วได้เงินดี เรายังยึดติดมุมมองเราความคิดเราเดิมๆหัวโบราณนะว่าง่ายๆมันก็เลยปังก็ปังไม่สุดแต่ไพ่ใบนี้คือถือว่าดีนะ ถ้าติดขัด มีคนคอยช่วยไพ่ใบนี้คือคนส่วนมากให้การสนับสนุนนั่นหมายความว่าถ้าการเงินเราติดขัดมีคนคอยช่วยนะคะก็ขอให้โชคดีแล้วกัน จ้ะแล้วก็ ฝากนะคะฝากจากใจเลยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามนะคะเพจ Facebook นะคะไปเสิร์ชหาเอาเลยหรือข้างล่างนะคะในรายละเอียดจะมีลิงก์ของเพจ Facebook มีลิงก์ของ LINE แอดสามารถเข้ามาเช็คดวงฟรี 24 ชั่วโมงได้เลยนะคะเวลาไหนก็มีอาจารย์มาตอบนะคะ ในเพจจะมีไลฟ์สดตั้งแต่ 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะคะตั้งแต่ 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่มเป็นต้นไปฝากด้วยนะคะแล้วก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกัน